สวัสดีค่ะ เม้ยคนเมืองเบียร์ แชนเนล นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอข่าวอัปเดตโคขอบโควิดที่ประเทศเยอรมันนีนะคะ ณ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้ประเทศเยอรมัน สิบหก รัฐนะคะ ลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่า ช่วง เริ่ม ช่วงเทศกาลอีสเตอร์วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า เมษายนนะคะ ก็คือว่าหยุดกิจการทุกอย่างนะคะ คุณป้าเองเจล่าได้นัดประชุมผู้นำทั้ง สิบหก รัฐในประเทศเยอรมันนีแล้วนะคะ สรุปออกมาแล้วก็คือว่าในช่วงเทศกาลอีสเตอร์วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า เมษายน หยุดกิจการทุกอย่างปิดหมดบริษัทห้างร้านปิดหมดทุกอย่าง ยกเว้นแต่ว่าวันที่วันเสาร์ที่ สาม นะคะ ร้านค้าขายผักขายหญ้าขายปลาขายเนื้อเนี่ยสามารถเปิดให้บริการได้นะคะ แต่ว่านอกนั้นปิดหมดนะคะ แล้วก็ กิจกรรมทางสำคัญทางศาสนาก็เพราะว่าช่วงอีสเตอร์เนี่ยปกติแล้วก็จะเป็นพิธีการที่ว่า เขาจะคนที่คนคนคริสเตียนเนี่ยค่ะเขาก็จะทำพิธีกันในโบสถ์หรือว่าอะไรแต่ปีนี้นะคะ ป้าคุณป้าสั่งออกมาแล้วนะคะว่าให้จัดกิจกรรมทางศาสนาในออนไลน์ค่ะพ่อแม่พี่น้องมันคักหลายมันขึ้นหลายอีหลีขึ้นหลายกระดอกกระเดียนะคะ มาตรการที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาตรการที่สองนะคะ ก็คือว่า ให้ มีการพบปะระหว่างครอบครัวได้ไม่เกินสองครอบครัวและอย่าเกินห้าคนนะคะ อันนี้คือที่ประเทศเยอรมันนะคะ แต่ว่าไม่นับไม่นับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าเอาคือไม่นับเป็นคนไงคะไม่นับเป็นจำนวน <laughs> ผู้ใหญ่ก็คือว่าถ้าอายุเกินสิบห้าปีขึ้นไปก็คือว่าเจอกันได้ไม่เกินสองครอบครัวและอย่าเกินห้าคนนะคะ แล้วก็ แล้วก็ห้ามนะคะเขามีนโยบายห้ามหรือว่าขอร้องให้ประชาชนคนเยอรมันอย่าเดินทางออกไปนอกไปท่องเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศหรือเดินเดินทางเข้าเดินทางออกนะคะเขาขอร้องให้ไม่ให้ออกไปเที่ยวต่างประเทศนะคะก็อันนี้คิดว่าเท่าที่เมยรู้ข่าวมาก่อนหน้านี้อันนี้ขอสักนิดขอสักแอะนึงนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องมันเคี่ยงไหลทำไมคุณป้าไม่ประกาศออกมาก่อนหน้านั้นแล้วว่า อย่าให้อย่าอย่าช่วงอีสเตอร์ไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศโน่นนั่นนี่เนาะแต่ว่าโอเคค่ะอาจจะรอแบบดูว่าดูสถานการณ์ว่าปรับไปตามสถานการณ์แต่ละวันแต่ละวันเนาะก็อาจจะรอดูว่าโอเคช่วงอีสเตอร์มีคนจองทัวร์ออกไปนอกประเทศเยอะไหมสรุปมันคือเยอะเขาถึงได้สั่งยกเลิกถึงได้สั่งระงับและขอความร่วมมือขอร้องขอร้องจังสันแหละแล้วก็มีการขอร้องให้สายการบิน สายการบินไม่ให้เพิ่มเที่ยวบินนะคะแล้วก็งดเที่ยวบินที่จะเดินทางออกนอกประเทศอะไรประมาณนี้เนาะในช่วงเทศกาลอีสเตอร์คือเขาเริ่มเข้มงวดมากนะคะแล้วก็อย่างที่เราไม่ต้องคาดเดาอะค่ะแล้วก็เรื่องพวกนี้เราก็รู้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าตราบใดที่คนทั่วโลกหรือว่าคนประเทศเยอรมันเนี่ยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันหมดทุกคนเนี่ยยังไงโควิดมันก็กลับมานะคะแล้วก็ตอนนี้ประเทศเยอรมันมีประชากรประมาณแปดสิบกว่าล้านคนได้รับวัคซีนไปแล้วสี่ล้านกว่าคนพ่อแม่พี่น้องคำนวณดูนะคะว่าจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่อีกนานเท่าไหร่อีกนานเท่าไหร่หนอถึงจะฉีดวัคซีนครบทั้งประเทศเยอรมันเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีนะคะก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้ข่าว อัปเดตข่าวของประเทศเยอรมันก็จะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็ก็อย่างที่บอกคุณป้าขอร้องนะคะคุณป้าขอร้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายเด้อจ้าอยู่บ้านเด้อจ้าอย่าออกไปไหนนะคะก็ ให้อยู่แต่บ้าน ก็พบปะกันก็แค่แค่คนภายในครอบครัวหรือว่าต่างครอบครัวก็อย่าเกินสองอย่าเกินสองครอบครัวและอย่าเกินห้าคนอันนี้คุณป้าขอร้องไว้นะคะ อ่าแล้วก็ มีอะไรอีกไหมจ๊ะอันนี้ทำเหมือนเซียนเลยนะคะอันนี้ข่าวซีไม่เอ็นเซนไม่จ่ายนะคะจากช่องเม้ยเมืองเบียร์ชาแนลนะคะก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องเม้ยเมืองเบียร์เพื่อที่ท่านจะได้รับฟังข่าวสารข่าวอัปเดตการโควิดหรือว่าสถานการณ์อะไรที่มันฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉินในประเทศเยอรมันนะคะก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างกับ ท่านผู้ชมทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะมินรับแฟนคลับของเม้ยเมืองเบียร์ชาแนลนะคะสรุปแล้วก็คือว่าเขาจะล็อกดาวน์ไปจนถึงวันที่สิบแปดเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมันยังไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นเขาก็อาจจะขยายเวลาล็อกดาวน์ไปเรื่อยๆโอเคค่ะสวัสดีค่ะ